ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู สวนยูคา เป็นที่นาดอน เป็นตอสองนะครับตอสอง K7 ในที่นาดอนเนาะ ดูการงอกแกตัดได้ปีหนึ่งแล้วล่ะ ปีนิดๆนะครับ เป็นการปลูกระยะ ความห่างระหว่างแถวเนี่ย2.50 เมตร แล้วก็ความห่างระหว่างต้น ประมาณ1 เมตรนะครับ ก็ถือว่าที นะครับผมก็จะพามาดู ผลงานการแตกหน่อแล้วก็ว่ามันจะโตไหม นะครับ เพราะว่าตอนนี้แถวบ้านผมนี่ กำลังจะเป็นที่นิยม50 เซน70 เซน1 เมตรนะครับ ถี่ทั้ง ระหว่างแถวถี่ทั้งระหว่างต้นเริ่มที่จะมีการ พัฒนาการปลูกใหม่นะครับ ดูการ ความใหญ่ของเขานะ K7 ต่อ2แบบที แบบที ระหว่างแถวนาทีระหว่างต้นนาทีนะครับ เนี่ยเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่ง สวยนะครับ แปลงนี้15 ไร่15 ไร่ผู้รับเหมาเขาให้ไป 260,000 ตอนแรกนะตอนแรก15 ไร่ 260,000เป็นของญาติ ทาง นี่แหละทางผมนี่แหละ ว่าจะลงมาทำหลายหนแล้วยังไม่ได้ลงมา แต่ผมพาไปดู ครับ ไปดูตรงที่เตียนๆถึงจะชัดเจนเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับผม ไม่ได้แต่ง เขาก็ขึ้นมาหน่อ2 หน่อ3 หน่อ4 หน่อ ก็อ้วนสวยนะครับ อ้วนสวย เป็น K7 แถวบ้านก็จะมีแต่เกรด A ทั้งหมด นะครับ เกรดอื่นเขาไม่นิยม เนี่ย3 ต้นเล็กต้นหนึ่ง จริงๆมันต้องมาแต่งออกอะแหละเพียงแต่ว่าเจ้าของแก อายุเยอะ แกก็เลยไม่ได้มาสนใจขนาดนั้นยังจะได้ตังค์อีกอยู่นะเนี่ยอีกปีหนึ่งนี่ได้ตังค์แล้วเนี่ย ทุกท่าน นี่เล็ก2กลาง1ใหญ่2ตัดทิ้งสัก2 ต้น เนี่ย ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องเอาออก อย่างนี้ก็ต้องเอาออกสองเล็กเล็ก2 ต้นนี่เอาออก สวยนะฮะ ปลูกเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง เขาขายไม้เข็มกัน เวลาเขาเหมาเขามองดูไม้เข็ม K7 นะ เพราะ K7 เขาจะทรงตรง ตรงแล้วก็กลม มันจะทำเป็นไม้เข็มได้ไม้เข็มถ้าไม่สวยเขาก็ไม่เอานะ ตรงอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเป็นตีนชงตีนช้างเนี่ยเขาก็ไม่เอา อย่างนี้5ต้น ก็แต่งออกสัก2เหลือ3ต้น ก็เห็นแล้วก็ดีใจแทนเจ้าของสวนทุกท่าน เห็นไหม สวยเนียนเลยเนี่ย นี่ขนาดแกไม่ได้มาดูแลอะไรนะปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่นะครับ ปีเศษๆนี่แกยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ สวย ก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเนาะ คนที่ คิดจะปลูกยูคา เป็นที่นาดอนเมื่อก่อนผมก็มาไถทำนาให้แกข้างบน เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วขนาดเนี้ยทุกท่าน ดูความยาว 5-6 เมตร เขาชอบดินทราย K7 ยูคาทุกชนิดเนี่ย ถ้าดินทรายนี่เขาจะชอบเป็นกรณีพิเศษ มันก็ปลูกได้ทุกดินแหละครับ ดินดีดินชั่วปลูกได้หมดเพียงแต่ว่าดินทรายเนี่ยเขาจะถูกกัน นี่อีกปีกว่าๆนี่แกก็ได้อีกแล้วอย่างไม่ได้ก็200,000แล้วนี่ เผลอๆได้เยอะกว่าตอนแรกอีกไม่รู้เลย ต้องดูแลรักษาหน่อยนึง อ้วนนะ ปลูกทีๆเวลาต่อ2ต่อ3เราเอาไว้ต้นเดียวก็ได้นะทุกท่าน เอาแบบทีๆนี่แหละ50 เซน70 เซนเมตรหนึ่งเนี่ยเอาไว้ต้นเดียว หรือ2ต้นอย่างเงี้ย โตเหมือนกันนะครับโตเหมือนกันได้ขายเหมือนกัน ได้เงินเหมือนกัน ทุกท่าน ก็มี FC ถามมาเยอะนะครับเกี่ยวกับการปลูกทีเนี่ย เพราะว่าผมเคยลงคลิปแบบทีๆลงไป 2-3 หน ก็มาถามเกี่ยวกับว่ามันจะไป ให้ ผลผลิตดีไหม มันจะโตไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหลือครับโต ถึงจะไม่โตเท่าปลูกห่าง แต่ก็ยังถือว่าโตอยู่ไม่ใช่ว่ามันจะเลียวเล็กนะ โตเหมือนเก่า ได้เงินเหมือนเก่าครับ ยูคาไม่มีผิดหวังครับ FC ทุกท่าน ถ้าอยากปลูกนะ ถ้าอยากปลูกไม่มีผิดหวังไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปคิดว่าคนปลูกเยอะๆตลาดมันจะตันจะอะไร ไม่มีทางครับ บวกลบนิดหน่อยเรื่องราคา เท่าที่ประวัติเคยผ่านมา เกี่ยวกับราคาการตลาด ไม่ต้องกลัว คลิปนี้ขอบคุณครับปลูกแบบถี่ๆเนาะ